ณ หมู่บ้านห้วยคา เมืองพิชัย ปัจจุบันอยู่ในเขตเมืองอุตรดิตถ์ มีบ้านหลังเล็กๆหลังหนึ่ง ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของเด็กชายจ้อยกับพ่อแม่ที่มีอาชีพทำไร่ไถนา เดิมนั้นเด็กชายจ้อยมีพี่น้องร่วมท้องเดียวกันอีก3คน แต่ต้องตายด้วยโรคไข้ทรพิษ ซึ่งเป็นโรคติดต่อที่ร้ายแรงเป็นอย่างมากในสมัยนั้นเสียทั้ง3คน จึงเหลือเพียงแต่เด็กชายจ้อยเพียงผู้เดียว
จ้อยเอ้ย เดี๋ยวพ่อจะพาไปฝากเรียนกับหลวงตาที่วัดนะลูก
โหยพ่อไม่เอาหรอกเรียนหนังสือไม่สนุกเท่ากับชกมวยเลยอ่ะ ฉันไม่อยากไปอ่ะ นะ นะจ๊ะพ่อนะ
โอ้ย ไปเถอะลูกเอ้ย ศาสตร์วิชาทุกอย่างอ่ะมีอยู่ในตำรา ถ้าเอ็งไม่เรียนอ่ะเอ็งก็จะไม่รู้ แม้แต่วิชาชกมวยที่เอ็งชอบด้วยก็เถอะลูก ไปเรียนนะเชื่อพ่อเถอะนะลูกนะ
ฮะ จริงหรือจ๊ะพ่อ มันมีอยู่ในนั้นจริงเหรอ ได้ งั้นพรุ่งนี้ข้าจะไปฝากตัวกับท่านพระครูก็ได้จ้ะ เช้าวันรุ่งขึ้น พ่อของเด็กชายจ้อยก็ได้พาจ้อยไปฝากตัวกับท่านพระครูที่วัดมหาธาตุเพื่อเรียนตำราวิชาต่างๆจากท่านพระครู ในขณะที่เด็กชายจ้อยอาศัยอยู่ในวัดเพื่อเรียนตำราแล้ว เด็กชายจ้อยก็ไม่ปล่อยเวลาว่างให้เปล่าประโยชน์ ทำงานวัดทุกอย่างตั้งแต่ตักน้ำใส่ตุ่ม ถูพื้นศาลาวัด และกวาดลานวัดเป็นต้น และหลังจากที่จ้อยช่วยงานและปฏิบัติพระอาจารย์เวลาว่างที่เหลือจ้อยมักหมั่นฝึกหมัดมวยที่ตนเองชอบอยู่สม่ำเสมอจนอายุครบ 14 ปี ที่วัดจ้อยมักถูกรุมรังแกจากคุณเฉิดและพวกอยู่เสมอ จ้อยต้องอดทนเนื่องจากคุณเฉิดเป็นลูกชายของเจ้าเมืองผู้มีอิทธิพลในเขตนั้น แต่ทว่าจ้อยตกใจวิ่งหนีออกไปจากการแกล้งของคุณเฉิด และตัดสินใจหนีไปเพราะคิดว่าต้องโดนลงโทษจากเจ้าเมือง และถึงแม้แก้ตัวไปก็คงไม่มีใครเชื่อ จ้อยตัดสินใจเดินทางออกจากวัด เพื่อไปเสาะหาครูมวยตามที่ตนเองตั้งใจไว้ จ้อยได้เดินทางไปหาครูเที่ยงที่บ้านท่าเก่ง ครูเมฆบ้านท่าเสา และได้เดินทางไปสวรรคโลก เพื่อเรียนกับครูดาบที่มีชื่อเสียงที่สวรรคโลกจนอายุได้ 20 ปี และได้เปลี่ยนชื่อตัวเองเป็นนายทองดีเพื่อปิดบังทางบ้าน นายทองดีเป็นนักมวยหนุ่มมีฝีมือดีมาก ชกมวยพนันชนะทุกครั้งที่ขึ้นชกเป็นที่ขึ้นชื่อลือชา ระหว่างทางมาเมืองตาก นายทองดีมีโอกาสได้พบกับครูมวยจีน และขอเรียนวิชามวยจีนนั้น ต่อมานายทองดีก็ได้ฝึกจนสำเร็จ แล้วเดินทางต่อไปยังเมืองตากโดยทันที ณ เมืองตาก ในขณะที่นายทองดีเดินทางมาถึงเมืองตาก ซึ่งตรงกับช่วงที่พญาตากได้จัดพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยาที่วัด และมีการจัดเวทีมวยฉลอง และในการจัดแข่งขันประชันมวยครั้งนี้ นายทองดีก็ไม่พลาดที่จะขึ้นชก นายทองดีได้เอาชนะครูมวยหลายคน จนพญาตากพอใจเป็นอย่างมาก ฮ่าฮ่า เจ้านี่ช่างชกมวยน่าประทับใจจริงๆ เอางี้ไหมล่ะ ข้าจะให้เจ้ามาทำงานรับใช้ข้า เจ้าจะยินดีหรือไม่ เป็นพระคุณอย่างยิ่งขอรับ ท่านพญาตาก1 ปีต่อมา พญาตากแต่งตั้งนายทองดีเป็น หลวงพิชัยอาสา เป็นทหารเอกคู่ใจ และในขณะเดียวกันพญาตากได้เดินทางเข้ากรุงศรีอยุธยาเพื่อรับการแต่งตั้งเป็นพญาวชิรปราการครองเมืองกำแพงเพชร และในตอนนั้นเองทางทัพพม่าได้เข้าล้อมกรุงศรีอยุธยาไว้ พญาวชิรปราการจึงสั่งให้หลวงพิชัยอาสาตีฝ่าวงล้อมออกไป หลวงพิชัยอาสาได้ตีฝ่าวงล้อมออกไปอย่างสุดกำลัง เพื่อเปิดทางให้พญาวชิรปราการออกไปเพื่อรวมพลใหม่อีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ตีฝ่าวงล้อมออกไป พญาวชิรปราการสร้างกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี และได้สถาปนาตัวเองเป็นเจ้ากรุงธนบุรี หรือรู้จักกันในนามพระเจ้าตากสินมหาราช และโปรดเกล้าตั้งหลวงพิชัยอาสาเป็นเจ้าหมื่นไวยวรนาถนายทหารเอกองครักษ์ในพระองค์ พุทธศักราช 2312 พม่าได้ยกทัพเข้ามาโดยการนำของนายกองสุกี้ และหมายที่จะตีเมืองหน้าด่านให้สำเร็จ พระเจ้าตากสินจึงให้เหล่าแม่ทัพคนสำคัญไปครองเมืองหน้าด่านเพื่อรับศึก และหนึ่งในนั้นที่พระเจ้าตากสินแต่งตั้งให้เจ้าหมื่นไวยวรนาถเป็นพระยาพิชัยครองเมืองพิชัยซึ่งเป็นเมืองหน้าด่าน และเป็นบ้านเกิดของพระยาพิชัย มีจำนวนพลเมือง 9,000 คน พุทธศักราช 2315 ถึงพุทธศักราช 2316 นายกองสุกี้ได้ยกทัพเข้ามาตีเมืองพิชัยถึง2 ครั้ง แต่ก็ไม่เป็นผล และในศึกครั้งที่2นี้เอง พระยาพิชัยได้ถือดาบนันทสาวุธเข้าตะลุมบอลกับพม่า แต่เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อมีพม่าร่างใหญ่ถือขวานหมายที่จะปลิดชีวิตพระยาพิชัย
และตั้งแต่ได้ขับไล่พม่าจนได้รับชัยชนะนั้นมา พระยาพิชัยก็ได้ถูกเรียกขานต่อๆกันมาว่า พระยาพิชัยดาบหัก
พญาพิชัยดาบ คือไทยคือข้าคือชาติลุกลุกขึ้นมารามตามกษัตริย์ออกศึกยุทธศาสตร์รองบาทข้าชบาลเปิดทางธรณีสามขุมจตุรัสของดาบหอกปักชัยวุฒิยุทธวิธีปราบศึกเข้าหาหักหน้าข้ามันต้องปราชัยแพ้ภัยคือไทยคือชาติได้หรือหยดเลือดหยาดขาดดาบกูจะพิฆาตผ่านพ่ายเพียงปลายดาบคู่แม้ไอ้ศาสตราอยู่มือกูจักสู้แม่ไม้สอนมวยมึงไม่รู้ยิ่ง
<laughs>